พุทธสาวกพุทธสาวิกาเรื่องทำถูกเนื้อนาบุญในการที่สุด การปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งยังมีผลต่อมวลมนุษยชาติทั้งหลายสุขทั้งหลายทั้งปวงบังเกิดขึ้นได้ถ้าใจบริสุทธิ์หยุดนิ่งการที่จะทำให้โลกของเราเข้าถึงยุคแห่งสันติสุขที่แท้จริงได้นั้น ต้องเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติธรรมทำใจให้หยุดใจให้นิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นทางเอกสายเดียวที่จะเข้าสู่ภายในได้เพราะในตัวของมนุษย์ทุกๆคนมีกายธรรมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาไหน พูดภาษาอะไรหรืออยู่ส่วนใดของโลกก็ตามสามารถที่จะเข้าถึงธรรมกายได้โดยการปฏิบัติที่ถูกต้องและทำอย่างถูกวิธีหากเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเข้าถึงธรรมกายแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติธรรมด้วยความสมัครใจมีฉันทะ แล้วก็ทำด้วยความบริยะอุตสาหะมีความเพียรที่สม่ำเสมอก็จะเข้าถึงพระธรรมกายได้อย่างแน่นอนมีวาระแห่งสุภาษิตปรากฏอยู่ในสุภทะเถราประธานที่9ความว่าผู้ใดเอาร่มกิสนาและมลริซ้อน บางร่มให้เราในการที่สุดเราจากพยากรณ์ผู้นั้นท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวบุคคลผู้นี้เนะี่เคลื่อนจากโลกนี้แล้วจากไปสู่หมู่เทวดาชั้นดุสิตเขาได้เสวยรัชสมบัติในชั้นดุสิตนั้นแล้ว จากไปสู่ชั้นนิมมานารดีเขาถวายดอกมาริซ้อนอันประเสริฐสุดด้วยอบายนี้แล้วจากปรารบกรรมของตนสวยสมบัติบุคคลผู้นี้จากบังเกิดในชั้นดุสิตนั้นอีกเคลื่อนจากชั้นนั้นแล้วจากไปสู่ความเป็นมนุษย์พระลานิสง แห่งการบูชาพระรัตนตรัยนั้นมีอานิสงส์ไม่มีประมาณผู้มีศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมสร้างบุญถูกแหล่งแห่งเนื้อนาบุญนับได้ว่าเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ดังถ้อยคำอนันงดงามที่หลวงพ่อน,นำมากล่าวนี้ เป็นคาถาของพระอาหารหันตเถระเจ้ารูปหนึ่งผู้ทราบซึ่งในผลแห่งการสร้างบารมีหลังจากได้บรรลุธรรมแล้วท่านได้ย้อนกลับไปดูบุพกรรมที่ได้ประสบมาดวยตัวของตัวเองแล้วท่านก็เดกกล่าวเอาไว้เป็นเครื่องยืนยันว่าผลแห่งบุญนั้นมีจริงดีจริง และหากใครได้ทำก็เชื่อมั่นได้เลยว่าต้องได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาลจริงเช่นกันเมื่อครั้งที่ท่านยังสร้างบาร,รมีอยู่นั้นท่านก็เป็นสมมาทิฐิเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมได้สร้างบุญในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆตามวาระโอกาส ในภพชาตินั้นๆแต่ท่านยังไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญวิเศษอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าใดนักรั้นสั่งสมบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานไม่ได้ทำตัวให้ปล่าประโยชน์อย่างโมคะบุรุษที่ดูเบาละเลย ในเรื่องการสร้างบารมีในภพชาตินั้น,น,นเลยท่านสั่งสมบุญมาเรื่อยๆจนเป็นนิสัยรักในการสั่งสมบุญข้ามภพข้ามชาติจนกระทั่งมาถึงในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปาทุม,มุตระในภพชาตินี้ ผลแห่งบุญเก่าที่ท่านได้สั่งสมมาส่งผลให้ท่านลงมาเกิดในเรือนที่มีชื่อเสียงและฐานะดีตระกูลหนึ่งในยุคนั้นกล่าวได้ว่าท่านเกิดมาอย่างผู้มีบุญเราะเกิดมาท่ามกลางความสมบูรณ์พร้อมทั้งทางรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ และก็คุณสมบัติที่ผู้มีบุญจะพึงได้ตัวของกลบุตรนี้ก็เป็นผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยศรัทธามีความเรื่มใสในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนักเมื่อบรรลุนิติภาวะแล้วทางบิดามารดาและญาติพี่น้องก็ตบแต่งให้มีเจ้าเรือน ตามประเพณีของชาวโลกทั้งหลายแม้จะอยู่ครองเรือนมีนาทีการงานที่ต้องรับผิดชอบแต่ก็ไม่เคยว่างเว้นจากการสร้างบุญเลยความเรื่อมใสในพระรัตนตรยัยไม่เคยลดน้อยถอยลงไปแม้แต่นิดเดียวแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาส ที่จะสร้างบุญวิเศษที่ควรค่าแก่การจดจำเท่าใดนักจนกระทั่งพระผู้มีพระภาคาเจ้าเสด็จประกาศพระาศาสนาไปทั่วชมพูทวีปยังสัตว์โลกทั้งหลายให้มีดวงตาเห็นธรรมมาถึงยุคป,ปลายแห่งพระชนชีพพระพุทธองค์จะ,สะเสด็จดับขันธปรินิพ,พาน ในวันสุดท้ายก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพานนั้นก็ได้มีระสาวกทั้งที่เป็นคารหัดแล้วทั้งที่เป็นบนรรปชิตต่างก็มาประชุมกันมากมายคุรบุตรนี้นะ่ะมองเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบรรทมบนพระแทน่นซึ่งเป็นที่ปรินิพาน และเห็นเทวดาในหมื่นจัก,กรวาลมาประชุมกันก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจในพุทธานุภาพจึงเข้าไปใกล้เดนน้อมบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยดอกไม้มีกลิ่นหอมมีดอกคนทิสอดอกลำเจียกและดอกอโศกเขียวขาวเป็นต้น ร้อมกับก้มลงถวายบังคมด้วยความเลื่อมใสอันไม่มีประมาณได้มองเห็นพระวรกายอันผุดผ่องสว่างสวัยด้วยชพันนณรังสีตามกลางดอกไม้หอมที่ตนเองมอบถวายก็ยิ่งเกิดมหาพิติรำพึงอยู่ในใจว่านับว่าเป็นบุญาราบย่างไม่มีที่เปรียบ ที่เราได้สร้างบนกับพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐและบรมาศาสดาสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระนามว่าปัตม,มุตระผู้ยอดเยี่ยมในโลกทรงทราบความดำริของกุลบุตรผู้มีบุญท่านนี้ขณะบรรทมอยู่นั่นเองทรงปรารถนาที่จะให้กุลบุตรนั้น บังเกิดมหาปีติยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงได้ตรัสชื่นชมอนุโมทนาและพยากรณ์ว่าดูก่อนพุทธบริษัททั้งหลายผู้ใดเอาร่มกฤษณาและมลิซ้อนบางร่มให้เราในการที่สุดเราจะพยากรณ์ผู้นั้นท่านทั้งหลาย จงฟังเรากล่าวบุคคลผู้นี้ได้สร้างบุญใหญ่อย่างไม่มีประมาณเคลื่อนจากโลกนี้แล้วจากไปสู่หมู่เทวดาชั้นดุสิตเขาจักได้สเสวยมหาสมบัติอันเป็นทิพย์ในชั้นดุสิตนั้นตลอดระยะเวลาอันยาวนานหมดอายุของชาวสวรรค์ ฉันดูเสร็จแล้วจากไปสู่สวรรค์ชั้นนิมมานารดีเขาถวายดอกมะลิซ้อนอันประเสริฐสุดโดยอบายนี้แล้วมองเห็นมหาสมบัติทิพย์ก็บังเกิดมหาพิติมองเห็นกรรมที่ตนเองได้กระทำจากปรารบกรรมของตนสวยสมบัติ ผู้นี้จะกลับมาบังเกิดในชั้นดดสิตนั้นอีกสวอยมหาสมบัติทิ์อยู่อย่างนั้นจึงจะเคลื่อนจากชั้นนั้นไปสู่ความเป็นมนุษย์ในสมัยของพระสมณโคดมพระมหานาคสากยบุตรผู้เลิศในโลกพร้อมทั้งเทวโลกผู้มีพระจักรุู ทรงยังสัตว์ให้ตัสรู้เป็นอันมากแล้วจากเสด็จนิพพานในการนั้นกุลบุตรนี้นะ่ยอันกุศลกรรมตักเตือนแล้วจะเข้าไปเฝ้าพระสม,มณะโคดมในวันเป็นที่ปรินิพานเหมือนการเข้ามาเฝ้าเราในวันนี้ครั้นเข้าไปเฝ้าพระสมมาสมุทธิจาแล้ว จากทูลถามปัญหาในการนั้นพระสัพพัญยูสัมมาสัมพุทธเจา้าผู้เป็นนายกของโลกทรงให้ราเริงทรงทราบบุปกรรมจากทรงเปิดเผยสัจจะทั้งหลายเขายินดีว่าปัญหานี้นะ่ะพระบรมศาสดาทรงปรารบแก้แล้ว มีใจชื่นชมถวายบังคมพระบรมศาสดาและจากทูลขอบวชพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงฉลาดในธรรมเลิศทรงเห็นว่าเขามีบาร,รมีเต็มเปี่ยมเหมาะสมที่จะบรรลุทำได้ทั้งมีใจเลื่อมใสยอย่างเต็มเปี่ยมยินดีด้วกรรมของตนจากทรงให้บวช บุคคลผู้นี้หลังบวชเป็นนานตั้งใจปฏิบัติธรรมก็จะกำหนดรู้อัศวะทั้งปวงได้และจะเข้าถึงนิพพานในศาสนาของพระสมณโคดมพุทธเจ้ากุลบุตรผู้มีศรัทธาท่านนี้พอได้ฟังพุทธปยากรอย่างนั้นมหาปิติก็แผ่ขยาย ไปทั่วสารพางกายภาพแห่งการสร้างบุญและคามยากรในครั้งนั้นได้ประทับอยู่ในความทรงจำตลอดชีวิตด้วยบุญกรรมนั้นท่านดำรงอยู่จนสิน้นอายุขัยและจากอัตภาพนั้นแล้วก็ไปเสวยทิพยสมบัติในภพชันดือศิ และนิมมานรดีดังคำาบยากรจากนั้นก็เสวยมนุษยสมบัติในหมู่มนุษย์เวลาที่ลงมาเกิดไม่ว่าจะย่างก้าวไปที่ใดก็จะเป็นผู้ที่เขาบูชาด้วยดอกไม้ทั้งหลายในที่ตีตนเกิดแล้วจนกระทั่งมาถึงพุทธุปปบาท การนี้บังเกิดในตระกูลที่สมบูรณ์โดยสมบัติตระกูลหนึ่งถึงแม้ท่านจะเห็นโทษในกรารมทั้งหลายก็ไม่สามารถออกบวชได้จนกระทั่งวันเสด็จดับขันธปรินิพานของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราจึงมีโอกาสได้เข้าเฝ้า แล้วทูลถามปัญหาพระบรมศาสดาพระองค์ก็ตอบปัญหาให้กระจางและทรงประทานการบำบัดชาอุปสมบทให้เจพาพระพักของพระองค์ท่านได้บำเพ็ญเพียรไม่นานก็ได้บุรุธรรมเป็นพระอรหันต์จริงดังพุทธปิจกรของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระนามว่าปาธมุตระทุกประการ เห็นไหมจ๊ะว่าในชีวิตการสร้างบาร,รมีของนักสร้างบาร,รมีนั้นต่างก็มีชีวประวัติการสร้างความดีกับเนื้อนาบุญทั้งสิน้นท่านจะได้โอกาสทำบุญกับเนื้อนาบุญและผลแห่งการบูชาเนื้อนาบุญนั้นก็มีมหาดิสง์อันยิ่งใหญ่ไปสาร บังเกิดเป็นผลอย่างน่าอัศจรรย์เหมือนชีวิตของพระสุภัะเถระเจ้านั้นเป็นตัวอย่างที่ลูกๆควรจะนำไปปฏิบัติตามยิ่งทาราบูชาทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาด้วยแล้วมหานิสงนั้นก็จะยิ่งทับทวีคูณไม่มีประมาณดังนั้น ให้ตั้งใจมั่นทีเดียวว่าเราจะเอาบุญทั้งสองอย่างนี้ให้เต็มที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์กันนะจ๊ะท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อขออน่นพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตัตกไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวัย เ้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอนธรรมกายเจดีย์มณีอนันตจักรวาลอำนวยสุขทุกสถานกราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรมมา ร่วมกันสถา